ว้าย
นี่จัน
ฮะยังแม่ทาดบ่แม่
ป้าโลด
ของโปรดพี่เสือแกงแกะนะคะท่านผู้ชม แกงแกะของโปรดคุณเสือนะคะท่านผู้ชม มาค่ะมากินส้มตำนะคะ ไปแดงบ่กินบอก
ไปไหนล่ะ เนี่ยเราวันเกิดลูกหลาน
มันเกิดบ่มันเกิดน้องบิมบ่นอกลูกน้องบิม
เกิดลูก
ทุกคนมาดูนะคะท่านผู้ชม แม่กินอยู่บ่
บ่
แน่นุ้มันสิกินผู้เดียว
ลูกไม่กิน
เออ ชาแดง ใช่ทานนี่เนาะแม่นะ
จะถือคนเลย
บ่ได้มันบ่มีคน ใส่ถ้วยจักเทื่อมันก็ เออนี่หยังคะแม่ อันยักษ์ใหญ่มันขึ้นซ้อนขึ้นด้วย
มันเอาผัวแต่อายุ20 ปี
ไผ
เนี่ย
ไอ้กิ๊กบ่
มันก็
อ๋อ
บางคนให้มันเอามันก็เอาอีห่านี่
อืม
เอาแล้วมันยัง
บ่แกะบ่ได้กินสาวประทายว่าแกะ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  <laughs> ปตเสือบ่ได้กินดอกปตว่าแกะแกะแม่ เอาตำหุงใส่ถาดนี่บ่แม่
ไว้ใช้จานนี่จานบ่อืดตัวนี้
บ่ใส่จานนี่นะ นึกว่าแม่จะให้หนูใส่
เอาไปใส่มัน
เมื่อวานเป็นแม่จะให้หนูเอาใส่ถาด ตำถาดนะคะ ทุกคน บ่แกะกัดกันกะกินได้บ่ได้กินเขาดอกจ้า อำบ่ได้ดอก ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ารับ ขอบคุณ15เริ่มนะคะ1พ้นชั่วโมงเราก็จะลงนะคะ ขอบคุณอบตเสือนะคะ ขอบคุณแม่หมูนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ขอบคุณคุณ AR ขอบคุณน้องบางออนนะคะท่านผู้ชม ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะท่านผู้ชม มีแต่แนวแสบๆแต่ตี แมนอยู่นี่ไก่แล้วก็ซื้อมาข้าวปุ้นนะคะท่านผู้ชม ดูแต่หนีงงอยู่ แกงแกะแต่ตอนหนีงงแล้วครับ <laughs> คนดีนะคะอบตเสือก็หัวร้อนนะคะ นี่ก็ให้หัวให้นี่มานะคะท่านผู้ชมขอบคุณนะคะ ให้ทุกสติกเกอร์นะคะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ พี่เสือขึ้นบ่จ้าพี่เสือขึ้นอบตเสือขึ้นเลยบอ คุณสมปองพาเพลินสวัสดีค่ะ ปุยฝ้ายสวัสดีนะคะ คุณสมปองขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณสมปอง ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะท่านผู้ชมให้หัวใจกอดกอด ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณสาวประทายนะคะ คุณสมปองสวัสดีจ้าจากคุณสาวประทายนะคะมา บ่แกะบ่ได้กิน อ่ะแกะตำมะฮุงก่อน กินเดี๋ยวนี้บ่ ไปแดงแล้วสิกินบ่นอ16 love 7 ล้านดวงตาขอบคุณจ้าอบตเสือว่างบอครับน้องสาวประทายอบตเสือถามมาว่างบอจ้า คุณสมปองพาเพลินสวัสดีค่ะ คุณสาวประทาย สมปองพาเพลินสวัสดีค่ะอบตเสือ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณสำหรับ9ล้านดวงตาและ16 love นะคะท่านผู้ชม ขอบคุณจ้า แล้วถ่ายแดงมาก่อน แดงไปส้มวิวอยู่